สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณคิดถึง เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณในตอนนี้ มีด้วยกันทั้งหมดสองกองเลือกนะคะ กองเลือกที่หนึ่ง Eight of Wands กองเลือกที่สอง Nine of Swords หากเลือกกองที่ชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ Eight of Wands แบบนี้นะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณคิดถึงเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณในตอนนี้ ค่ะเขาหรือเธอคนนี้นะคะ เคย เคยมีความมั่นคงกับคุณนะคะ หรือว่าเขาอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ แต่มีเรื่องราวที่เหมือนต้องจบกันไปแบบกระทันหันนะคะ เป็น The Tower นะคะ ทำให้ความรู้สึกของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ พังทลายไปนะคะ ไม่สามารถที่จะเป็นสีไม้ได้นะคะ และตอนนี้เขาก็รู้สึกคิดมากนะคะ เกี่ยวกับคุณนะคะ มีความมีความคิดมากคิดเยอะนะคะ หรือว่าคิดถึงในตอนกลางคืนได้นะคะ เขาเฝ้ารอคุณเฝ้าคอยคุณนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้ต่างประเทศได้ต่างแดนได้นะคะ มีการรอคอยหรือว่าแอบสืบแอบส่องกันอยู่นะคะ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ เป็นแปดไม้นะคะ หาไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เหมือนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ มันจบแบบกระทันหันนะคะ ทำให้เขารู้สึกนะคะว่ามันก็มีผลกระทบต่อจิตใจของเขานะคะ หลังจากที่คุณและเขาจบกันไปแล้วนะคะ เขาก็ตามสืบตามส่องคุณนะคะ มีความขี้หึงขี้หวงอยู่นะคะ เวลาส่องคุณมีคนมาคอมเมนต์ มีคนมาคอมเมนต์คนกดหัวใจคุณหรือว่าคอมเมนต์สิ่งที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกแอบหึงแอบหวงได้นะคะ มีความเครียดอยู่นะคะ คุณและเขามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ Five of Pentacles นะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจ มีเรื่องที่แบบว่าไม่ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ช่วงนี้คุณและเขาเหมือนต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ มีการหยุดนิ่งกันไปนะคะ Four of Swords นะคะ แต่เขาก็แอบรอคอยคุณอยู่นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ ค่ะมาดูฟังใจเขานะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะคะ คืออาจจะเป็นเพื่อนกันในสมัยเด็กได้ ประถมมัธยมได้ หรือว่าผู้ร่วมงานได้ หรือว่าเพื่อนในโรงเรียนเดียวกัน มหาลัยเดียวกันได้นะคะ เขาเฝ้ารอคุณอยู่นะคะ อยากอยู่อยากอยากแอบรอคอยคุณอยู่นะคะ เขาอยากรู้นะคะว่า หัวใจของคุณนะคะ มีเขาหรือหรือเปล่านะคะ อยากฟังเสียงของหัวใจคุณนะคะ เขาพยายามรักษาหัวใจของเขานะคะ เพื่อรอคุณนะคะ หมั่นคอยดูแลและรักษาดวงใจนะคะ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เล่นของสูงนะคะค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ King of Swords นะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะคนที่คุณคิดถึงเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณในตอนนี้นะคะ ค่ะตอนนี้เขาคิดมากนะคะ คิดเรื่องของคุณนะคะ แล้วก็ อาจจะนอนไม่หลับในบางท่านนะคะ คิดเยอะวนไปวนมานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อาจจะมีเรื่องราวของใครหลายๆคนนะคะ สาม สามคนก็ได้นะคะ ในที่นี้นะคะ มีความ มีความหม่นหมอง มีความคิดมากอยู่นะคะ คุณและเขาอาจจะมีการจบกันไปแบบกระทันหันนะคะ The Tower นะคะ อยู่ๆก็จบกันไปแบบกระทันหันนะคะ แต่เขาอยากจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปกับคุณนะคะ อยากจะจูงมือคุณผ่านพ้นเรื่องราวตรงนี้ไปนะคะ แต่เหมือนตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขานะคะ คุณอาจจะมีโลกของคุณนะคะ The World นะคะ คุณมีโลกส่วนตัวของคุณ เหมือนอาจจะไปโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะ ในตอนนี้ เขาก็ดูว่าคุณอาจจะไม่ไม่ใยดีเขาไม่แยแสเขาแล้วนะคะ แต่เขาอยากจะมุ่งหน้าไปหาคุณนะคะ อยากจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นะคะ ค่ะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ มั่นใจ รวมพลัง สร้างบุญ รอคอย กระทบความรู้สึก ในอดีตเขารู้นะคะ ว่าเขาอาจจะเคยทำให้คุณเสียใจผิดหวังมาก่อนนะคะ แต่เหมือนตอนนี้เขาอาจจะคิดได้นะคะ กับเรื่องราวที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเสียใจ เขา เขาอยากจะขอโทษคุณนะคะ เขารอคอยคุณอยู่นะคะ เหมือนตอนนี้เขาเห็นคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะคะ คุณดูมีเสน่ห์ คุณดูมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เขาอยากจะรวมพลังนะคะ อยากจะรวบรวมพลังรวบรวมความกล้าของเขานะคะ เพื่อจะมาสร้างบุญสะสมบุญกับคุณนะคะ มาดูฟังใจเขานะคะ พื้นที่เล็กๆ หลับตา บุษบา โลกยังหมุน เงินน่ะมีไหม ตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินของคุณอยู่นะคะ เหมือนไม่ได้สนใจเขานะคะ แต่เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขายังคงคิดถึงเรื่องราวดีๆที่มีคุณและเขาอยู่ด้วยกันนะคะ พื้นที่เล็กๆ บางท่านอาจจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็กได้นะคะ ประถมมัธยมได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เป็นธรรมชาตินะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เป็นธรรมชาติ เป็นตัวของตัวเองนะคะ บุษบา มีความอบอุ่นอ่อนโยน มีความเป็นแม่นะคะ The Empress นะคะ แค่หลับตาเขาก็รู้สึกถึงคุณนะคะ เป็นเหมือนคุณมีรักแท้ให้กับเขานะคะ ในอดีตก็ได้นะคะ ที่เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ โลกยังหมุนนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันได้นะคะ ต่างประเทศได้ ต่างแดนได้นะคะ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักความสุขสมหวังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ